ฆ่าเลยแล้วกันโคตรเท่ดูนะ ไปไปโอ้โห30คนแบบเรียบร้อย แอ๊กแอ๊กแอ๊กโคตรแอ๊กอะโคตรแอ๊กอะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มารีวิว SANJI ใน map seasbattlegrounds นั่นเองนะครับผมโอ้ เริ่มมาก็โดนนิกะซะแล้ว นั่นแหละทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิว SANJI นะครับผมเพราะว่าลูฟี่มันเป็นตัวละครแรกเนาะส่วน SANJI เป็นตัวละครที่สองเนาะ ผมนั้นได้แอบฟาร์มคิวมานิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย เกมนี้นะผมจะมีตัวเติมอย่างเช่นโซโลอยู่ด้วยนะผมแต่ว่าก็ไม่เคยเห็น skill เหมือนกันเพราะว่าผมเจอคนที่มันเติมโซโลผมก็ฆ่าทิ้งเลยผมไม่ให้มันใช้ skill ให้ดู <laughs> เพราะว่าผมไม่อยากโดน spoil ผมอยากที่จะเติมเองมากกว่า รู้สึกจะมีคนกดนิกะหรือเปล่านี่ไม่ใช่เนาะ โอเคทุกคน ก็ ใครขำอ่ะเฮ้ยใครขำอ่ะ ใครอ่ะ แสดงตัวออกมานั่นไงมันเปิดนิกะอีกแล้ว โอ้ อันนี้คือนิกะนะครับผมเป็น ulti skill 4ของเขานั่นเองนะครับผมดูอย่างสวยอ่ะ ส่วน ulti skill 4ของ SANJI ก็ไม่แพ้กันนะครับผมหลังจากที่ทุกคนได้เห็นไพ่เนาะก็สวยงามเหมือนกันนะครับอันนั้น one shot เลยนะผมเราจะได้1 kill นะแต่อันนี้ สูงสุดนะผมจะได้ damage สูงสุดคือครึ่งหลอดนะผมอันนี้นะฮะ damage สูงสุดของหมัดเมื่อกี้นะครับผมหมัด คิงคองนั่นน่ะ นั่นแหละทุกคนที่ผมไปหาสู้คนอื่นก่อน มันไม่มีใครสู้เลยอ่ะ แบบจะสู้ปุ๊บโอ้โหขยันเปิด ulti มากผมบอกเลยโคตรขยัน คนแถวนี้เขาค่อนข้างขยันนะเนี่ย สู้ใครดี ตัว skill 3ของ SANJI สามารถกดค้างได้นะทุกคนถ้ากดค้างจะเป็นการกระโดด3ครั้งนะผม skill 2ก็ปึ๊บอย่างนี้เนาะ ก็ที่ทุกคนได้เห็นไป ไม่รู้ผมไปกดเคาน์เตอร์ทำไมครับเนี่ย จ้า นี่ไงนี่ไงคล้ายๆไซตามะเลยนะทุกคนแต่ว่าภาพมันจะ delay กว่าเพราะว่าความสวยเนาะ ไม่สิเขาทำให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ จานเก็บโอ้เก็บโอ้โดนลุมผมโดนลุมว้านี่กาโว้ยเอาอีกแล้ว มันเอากันอีกแล้ว โอ้ แถวนี้เถื่อนจัดมาก โอ้ โดนอะไรยังไม่รู้โอ้ ตายตายตายกูตาย หนีละมันสามารถกดหนีได้ด้วยนะอันเนี้ยโคตรมีประโยชน์ <laughs> ตามไม่ได้ตามไม่ได้อะ แปลกๆนะ นั่นไงเอาอีกแล้ว นั่นไงมาเราอีกแล้วทุกคน ถ้ากดตรงนั้นน่าจะลงตรงนี้ทั้งนั้นผมไปก่อนละกันมันลงข้างๆผมไปก่อนละผม หนีก่อนโอ้ยโหหมัดไม่ลงหัวผมแน่เลยวะ ถ้าหมัดลงหัวผมนะคือผมตายเลยอันนี้ผมไม่รอดเลยนะ ใช่เปล่าอ๋อไม่ใช่ เปิดแล้ว แต่ว่าก็คาดเดาถูกนะว่าหมัดจะไปตรงที่ผมอยู่ตรงนู้นนะก็แปลว่าผมคาดเดาถูกนะทุกคนนะ เพราะผมโดนมาบ่อยละ <laughs> เอ้ย ผมไปเจอเซิร์ฟนึงไหมแม่งกดเปิดตีนี่กากอะ3 รอบ โหเสียวเลยอะ โดน รู้สึกว่าคนนี้จะรอลาดนะเนี่ย นี่ไงอย่ามาลาดฉัน มันตัว หรือว่าเขากำลังจะเป็นนิกะกันอุ๊ยจะเอาอ่ะเขาไม่นิกะแบบจะเปิดผมว่ะ นี่ไงหลบ นี่ เขาเรียกว่าเป็นแผน มันคือแผน นี่เรียบร้อยผมได้ไปคิวนึงเถอจานหมุนตัวกระโดดถีบ ปุ๊บอุ๊ยอะไรกันโอ้โอเคผมยังอยู่ครับผมยังอยู่พี่ใจเย็นพี่เราคุยกันได้ เอาไงอะพ่อหนุ่มหนุ่มน้อยน้ำมนต์ เรียกว่าผมจะตกลงไหมวะ หนีเหรอ อันแน่จะหนีเหรอ กระโดดเรียบร้อยแตกหนึ่งนะผมตอนนี้ผม80 คิวแล้วนะ อะไรนี่กะอย่ามาเต้นอย่ามาเต้นอุ้ยเกือบละ ฮะ ทำไมรู้สึกว่าคนนี้เขาจะปิงฮะ อุ้ยเขาแบบมาเล่นSANJIอะ เพราะว่าเห็นว่าผมเล่นSANJIไงส่วนใหญ่โอ้เจ็บ ตอนจังหวะนี้คือลูฟี่เปลี่ยนเซิร์ฟเพราะลูฟี่มันก็ขี้โกงตอนติขี้โกงตอนติ ว่าไม่โดนอะไรกัน combo ผิดพลาดอย่างนั้นหรือ อย่ายุ่งครับสุดหล่อ เข้าใจว่าอยากสู้แต่ก็อย่ายุ่งเด้อ โห แล้วพอแบบอย่ายุ่งมันก็ไม่ยุ่งจริงๆอะยุ่งแบบไม่ยุ่งแบบเดินผ่านเลยอะ หมุนตัวสวยเปิดตีทันเว้ย ไอ skill 4SANJIเนี่ยคืออัน one shot นะผมนี่นะผมใส่นี่แหละตายซะ ฆ่าเลยกันโคตรเท่ดูนะ ยิงไปโอ้โห แบบหายตัว ต่อยอีกรอบนึงโอ้ระ เหมือนแบบขี้รัว30 คนแบบเรียบร้อยอุ้ยโคตรอลังการเอ๊ะ เขาชอบเลยแอ๊กโคตรแอ๊กอะ เรียบร้อยแตก เอ้าหายไปเลยเอาไปลูกเตะ โคตรแรง skill เนี้ยโคตรแรง อุ้ย มันตัวเอ้ยสวยมาก ปุ๊บปล่อยขึ้นครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งแล้วก็ปุ๊บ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 นี่9 คิว 9 คิวแต่ตึงมากผมขอยอมรับนี่ไง นี่ไงนี่ไงอุ้ยใครอ่ะ น่าไปแจมจังเลยผมขอ อยู่ป่ะพี่ พี่อยู่ป่ะใครขับวะเฮ้ยใครขับอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ยบอลคือนิกะ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วคนนึงอ่ะ โอ้ยไม่แปลงร่างนิกะยัดเลยอ่ะก็เกิน กฎในการแปลงร่างนิกะนะผมเราจะต้องตายก่อนนะถึงเราจะแปลงร่างได้ เหมือนอนิเมะเป๊ะๆเลย ใช่ ไหนไหมไอ้กูทำอย่างนี้เนี่ย <laughs> เสียงแบบป้องป่องป้องป้องป้องอะไรก็ไม่รู้ ป้องเหน่งป้องเหน่งเดียวเลยอะเสียงอะชอบมาก โอ้โดนลุมครับผมโดน11ครับไม่ใช่ละ นี่ไงกระโดด flicker ย่ำกระหม่อมแล้วกด ulti สวนไปทีนึงไอ้หนุ่มไอ้บาคาโรอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มต่อไปสวย MVP คือพี่ฟ้าเมื่อกี้นะครับเขา stun ให้ผมกด ulti ได้โดนสุดยอดครับพี่ผมให้พี่ MVP เลยครับ เรียบร้อยหรือเปล่า สวยสวยมาก คิรัวคิรัว รูปบ้ามเลย เสือ โคตรชอบ หนูเอ้ยตายซะ ผมไม่เอาคนที่แบบเขาออนแอผมต้องเอาสู้กับผู้แข็งแกร่ง ผมต้องสู้ กับผู้แข็งแกร่งด้วยกันเองเท่านั้นแหละ ผมน่ะ โอ้ยดวงขาดโอ้ดวงขาด อันนี้แค้นอันนี้เซียนอันนี้แค้นโคตรแค้นดูดิส่วนใหญ่อะถ้าแบบเห็นใครเก่งกว่าตัวเองก็จะเอาตัวที่เก่งกว่าตัวเองมาเล่นนะ ผมลองสังเกตดูละ สมมุติว่าผมเก่งกว่าสักใครคนนึงอะผมไม่เอ่ยชื่อ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นกับใครอยู่ละ สมมติว่าผมเก่งกว่าคนอื่นใช่ไหมคนอื่นอุ้ย SANJI แม่งเลยว่ะคนอื่นก็จะเล่นSANJIตามเชื่อดิ แล้วพอคนอื่นเล่นSANJIตามใช่ไหมแล้วเล่นไม่เป็นก็จะคิดว่าเกมกากครับ เอาดูวะ Rider Kick Rider Kick ไลไอ skill Rider Kick นี่บอกยากมากบอกเลย นี่ไง นี่เรียบร้อย ต่อยตายเอาใครดีวะ เอา ทาส เอาอันนี้แล้วกันเอ้ยหนุ่มอย่าเพิ่งหนีแล้วคุยกันได้โอ้โห พี่ไปไกลเกิน ทิ้งระยะห่าง10 ล้านเซนติเมตร ดูอะไรกัน ผมชอบใช้ skill นี้ ไม่รู้ทำไมเท่ Rider Kick เอ้ยสวยมากมอนจังหวะนี้คือมอนทำดีหมดโอ้ยหลบไม่ได้ซะด้วย ต่อยขึ้นต่อยขึ้น นั่นแหละให้นิกะต่อเลยครับ ผมไม่ยุ่งละ แล้วคือพี่แกแบบตึกจัดแล้วผมกระโดดเลย มุตัวโดนสวย โอ้ยเขาเตะสวนวะเขาเตะสวนวะ ไม่ธรรมดา เรียบร้อย <laughs> หัวแตกหัวแตก คนไหนดีเอ้ยพ่อหนุ่มมองอะไรจากจะช็อกก็ อะไรหนุ่ม คนน่าเห็นเล่นเอ้ยเรื่องความจริงอ่ะผมมี ของผมใส่ด้วยนะนี่หมวกลูเฟียนหนึ่งแล้วก็ นี่ผ้าคลุมของอะไรวะโซโลใช่ใช่ใช่ ดูดิมันแบบผิวไหวตามเลยนะ ใครดีเนาะ พ่อหนุ่มสุดเกย์เอ้ยไม่ใช่พ่อหนุ่มสุดหล่อ ตัวป๋อง สวยงามมากครับช็อตเมื่อกี้นี่ไง ตัว ฮะเสียงใครขำ ใครขำวะฮ่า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  ไอ้หนุ่มไม่ตีเหรอ ตายซะหนุ่มไหม ไม่เขาแบบเขายอมแพ้เลย ผมว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดผมว่าใช่แล้วแหละไปละเจอกันพ่อหนุ่ม เราต้องดูหมัดนะอันนี้เป็นแขนขวาแล้วใช่ไหมน่าจะไปฝั่งซ้ายผมใช่หรือไม่ก็มาด้านหน้าเนี่ย ผมยืนพนันเลยผมจะยืนอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหนหรือไม่เขาก็เป็นหนึ่งนะหน้ามันอยู่ตรงนี้มันเป้ามันก็ต้องแถวแถวนี้ น่าจะ นั่นไงว่าแล้วนั่นไงว่าแล้ว ว้าย ไหนไอ้มูลบอกว่าสูงสุดแค่ครึ่งหลอดไงอันนี้มันเลยครึ่งแล้วนะเพื่อน เลยครึ่งไปเยอะด้วยเกือบตายโคตรแรงโคตรแรงเลยเอ้ยทุกคนเคยเห็นปาฏิหาริย์ปะ ผมจะเข้าไปแล้วกด ulti แล้วก็ skill สี่ใส่ไอ้นิกะ ไอ้ดีนิกะเนี่ยโอ้ยมันกดไม่ได้วะ ดู ulti ไม่เต็ม คนไหนวะที่มันเป็นอดีตนิกะไม่เห็น ไม่ได้สังเกตดีๆซอย โอ้ยหนุ่มใจเย็น นี่ไง ผมโดนลุมนะครับจังหวะนี้โอ้ยไม่โดนแล้ววะ ตัว กดอันติ โอ้ยชิวโจโจโจจ้า เอาไปนะครับ พันพี วันปีช ไปนี่เลยไอ้หนุ่ม อุ้ยอะไรอ่ะ skill โดนแล้วอ่ะก็รับอันนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้ นี่เรียบร้อย หนุ่มเอ้ยทำไรอ่ะรังแกผู้อ่อนแอเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะจ๊ะ อ่ะไปเลย สองคน <laughs> ผมว่ามันต้องมีคนหนึ่งตายนั่นไงว่าละ คนนี้เก่งชอบมาก โอ้ยกูสีไม่ทันวะเศร้า โอ้ยเก่งนะเนี่ย เก่งมากด้วย อุ้ยเก่งเก่งโคตรเก่งอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยหนุ่มอย่านะฉันอุตส่าห์มาอยู่กับแกแล้วยังไงล่ะ ควรที่จะเคารพการเข้าใจไหม นี่ไงต่อสั้นท้ายหนึ่งทีแล้วหมุนตัว อยู่พี่อัปตะคำ ไปไหนเอาไปทอร์นาโด ตายไหมน่ะ เรียบร้อย โคตรแรงใครดีวะ ถูกเขาจังหวะนี้เอานี่แหละเตะคอเรียบร้อยหมุนตัว ปุ๊บจับ จมดีแล้วจมดีแล้ว หมดละ หมดละไป โอ้ รา โอ้ยไอ้นั่นแบบยืนงงอะไรวะกูกำลังตีเลยอะไรเงี้ย ผมมันเข้ามาต่อยเลยหาเรื่องใช่ไหมหนุ่มเอ้ย ขอแล้วกันนะ ขอแล้วกันนะไอ้เพื่อนอย่า ส่งพายุไปหนึ่งอัน ว่ามันน่าจะตายไม่สิ สำหรับ Sea Battleground นั่นเองนะครับผม SEA นะครับผมก็คำแรก C ก็ Battleground ของอันนั้นแหละเหมือนกันนะ นั่นหรือคนตัวละครที่ฟรีตอนนี้ก็จะเป็น ลูฟี่นะครับผมกับ SANJI นะที่ฟรีอยู่ตอนนี้นะผมชอบเล่น SANJI มากเลยมันเก่ง ตัวมันเก่งเล่นง่ายด้วย แถม skill โกงด้วย ขอยืนดีกว่ายืนตรงนี้ดีกว่าเท่จัด แล้วก็ map นี้เป็น map ที่ผมชอบมากๆ map หนึ่งเลยนะครับผม สุดยอดเลยแหละหนึ่งผมขอบอกก่อนหนึ่งตัวนะผมหรือว่าหนึ่งคนนะเราจะได้ ทุกคนว่ามันมีอะไรแปลกๆปะ เอ๊ะผ้าคลุมจากบีเทพมรณะมันมาไงวะ หลงมาเหมือนโกโจ <laughs> หลงมาเหมือนโกโจเลยกำลังไอ้พูดปิดคลิป โอเค แปลกๆ โซกัปตันโค เสื้อวิญญาณซะด้วย มันอยู่ในเรื่องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบีดเทมรณะ มันมาได้ไงวะมันหลงทางละ นั่นทุกคนหลงทางมันเหมือนโกโจใน Battlegrounds นั้นเลย <laughs> นั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเลยละกันนะครับผมสำหรับ seasbattlegrounds ในวันนี้นะครับผมบ๊ายบาย